ตอนนี้เราอยู่ใน Overwatch Talk นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับ มีข้อมูลของ Sombra ที่ถูกค้นพบเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ว่ามีการวางแผนกันมานานมากแล้วก่อนเราจะรู้ตัวซะอีกนะครับ ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ทางทีมสร้างเคยบอกนะครับ ว่ามีบางข้อมูลที่ซ่อนไว้และยังไม่มีใครหาเจอเลย ซึ่งก็มีการค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาซ่อนอะไรกันเอาไว้ แต่ก็เพราะว่ามันถูกซ่อนมานานแล้วนั่นเองนะครับทำให้ข้อมูลตอนนี้เนี่ยมันกระจัดกระจายมากนะครับ บางข้อมูลเนี่ยมาจากข้อมูลเก่า บางข้อมูลมาจากข้อมูลใหม่นะครับมั่วกันไปหมดนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถเอามาทำเป็น talk แบบปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เลยจะกลายเป็นการพูดถึง สิบสอง จริงๆแล้วผมอยากให้มันเหลือแค่ สิบ แต่ว่ามันเกินจริงๆนะครับ สิบสอง เรื่องครับที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Sombra นะครับ แต่ว่าขอวงเล็บไว้นิดนึงว่าอันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ Sombra ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเดิมทีครับเคยมีการคาดการณ์กันเอาไว้นะว่า Sombra นั้นจะเป็นตัวละครที่ ยี่สิบสอง นะครับจนกระทั่ง Overwatch นั้นได้ปล่อยตัวละครแอนนาออกมาครับเป็นตัวละครที่ ยี่สิบสอง แทนทำให้เกิดความสับสนมากมายครับว่าตกลงแล้วแอนนานั้นใช่ Sombra หรือเปล่า หรือว่าถ้าแอนนาไม่ใช่ Sombra แล้วทำไมเธอถึงมีหน้ากากของ Sombra ล่ะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับเอ่อมีการปล่อยตัวละครสองตัวนี้ออกมาพร้อมกันในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็คือตัวของแอนนานั้นมีเป็นภาพของ ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เราเดากันว่าเป็นผู้หญิงนะครับในตอนนั้น เอ่อใส่ฮู้ดนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ เห็นแค่นั้นครับ ไม่เห็นครึ่งล่างของตัวด้วยซ้ำเห็นแค่คอขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ที่เป็นภาพหันหลังนะครับของคนที่ใส่ผ้าคลุมนะครับ ซึ่งเขาก็เลยเดากันว่าสองคนนี้เป็นคนเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่นะครับ เป็นการปล่อยสองข้อมูลออกมาพร้อมกัน ซึ่งนั่นทำให้เกิดความสับสนขึ้นครับ เพราะงั้นครับหลังจากที่มีการเฉลยแล้วว่าตัวที่ ยี่สิบสอง นั้นไม่ใช่ Sombra แต่เป็นแอนนานะครับ ทางทีมสร้างครับจากคำถามพวกนี้ก็เลยต้องออกมาตอบเพื่อความชัดเจนนะครับ ว่า แอนนานั้นไม่ใช่ Sombra ครับ และหน้ากากที่เห็นนั่นก็ไม่ใช่หน้ากากของ Sombra ด้วยนะครับ จากนี้ไปครับผมคิดว่าทีมสร้างคงไม่กล้าปล่อยข้อมูลสองตัวละครพร้อมกันออกมาสับขาหลอกแบบนี้ไปอีกนานเลย ข้อที่สองครับตัวละครที่ ยี่สิบสาม นี้อย่างที่ได้บอกในข้อเมื่อกี้นี้นะครับว่าคาดเดากันว่าน่าจะมีชื่อว่า Sombra นะครับซึ่งมาจากภาษาสเปนที่แปลว่าเงานะครับโดยชื่อนี้มีปรากฏอยู่บนแฟ้มนะครับซึ่งวางคู่กับแฟ้มของ Soldier เจ็ดสิบหก และแจ็คมอริสันนะครับกับอีกที่หนึ่งครับที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ในเอ่ออยู่บนพื้นนะครับในด่านของโดราโดนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของการสอดแทรกข้อมูลตามแบบของ Overwatch นะครับ มีการเขียนด้วยว่า Sombra เป็นใครนะครับ แต่ว่าเขียนเอาไว้ในภาษาสเปน นอกจากนี้ครับ ที่เรารู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแน่ๆ นั่นก็เพราะว่า Reaper นั้นมีไฟล์เสียงหลุดออกมานะครับ โดยไฟล์เสียงนี้เป็นของ Reaper นะครับ ซึ่งเป็นการพูดคุยกับ Soldier เจ็ดสิบหก หรือว่าแจ็คมอริสันที่เป็นคู่รักคู่แค้นกันมา และคำพูดนั้นครับมีใจความว่า Sombra หายไปไหนล่ะตอนที่นายต้องการเธอนะครับ ซึ่งข้อความนี้ก็ทำให้เกิดความสงสัยกับหลายคนนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าสรุปว่า Sombra นั้นทำงานคู่กับ Soldier เจ็ดสิบหก ใช่ไหมนะครับ บางคนก็สงสัยว่าแล้ว Reaper นั้นไปรู้จัก Sombra ได้ยังไง ถ้าเกิดว่า Sombra นั้นเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นเพื่อนกันกับ Soldier เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นครับผมขอใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งเพื่ออธิบายนะครับ ก็คือใน short animation หรือว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นและมันไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ short animation กับ comic นั่นแหละมีแค่สองอย่างนี้นะครับ ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเกม Overwatch ซึ่งทางทีมงานครับก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่ามันห่างกันกี่ปีนะครับ แต่เขาก็เดาๆกันว่าน่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ ปีในแอนิเมชันบางตัวนะครับ เพราะว่าแอนิเมชันมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันถูกไหม มันก็มีช่วงเวลาของมันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยระยะก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ปีโดยประมาณนะครับ นอกจากนี้ครับในตอนนี้เลยปัจจุบันนี้นะครับทางทีมสร้างเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าตัวเกม Overwatch นั้นถือว่าไม่ใช่ canon นะครับ ไม่ใช่ canon แปลว่าอะไร ไม่ใช่ canon แปลว่าอาจจะไม่ใช่จักรวาลหลักหรือภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆก็คืออาจจะไม่ได้ตรงตามเนื้อเรื่องนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่นใน short animation Dragon นะครับ เราจะได้เห็นว่ามีการพบเจอการต่อสู้กันของฮันโซและเกนจิครับ ในช่วงท้ายครับของเนื้อเรื่อง เกนจินั้นได้ถอดหน้ากากให้ฮันโซดูเพื่อยืนยันว่าตัวเองนั้นคือเกนจิน้องชายที่ฮันโซคิดว่าตายแล้วจริงๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับเหตุการณ์ใน short animation นั้นเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ในเกมประมาณ ห้าถึงสิบ ปี นั่นหมายความว่าฮันโซในเกมจะต้องรู้มานานแล้วว่าเจ้าหุ่นยนต์ไซบอร์กนินจาคนนี้เนี่ยคือเกนจิน้องชายของตนนะครับ แต่พอเราเข้าไปในเกมเรากลับพบว่าฮันโซยังคงถามเกนจิอยู่เลยว่าเกนจินั่นใช่นายจริงๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันไม่ตรงกันตามไทม์ไลน์นั่นเอง เอาละครับ จบการปูพื้นฐานในการฟังต่อนะครับ มาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามครับก็คือมีหลายทฤษฎีทีเดียวนะครับ ที่สนับสนุนว่า Sombra น่าจะเป็นอเลฮันดรานะครับ เด็กผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเจ้าของร้านขนมปังในโดโรโดประเทศเม็กซิโกนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเธอในตอนโตแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็มีหลายคนที่คาดเดาเอาไว้ว่า Sombra นั้นอาจจะเป็น Omnic ก็ได้ หรือว่าเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ นั่นเป็นเพราะความสามารถที่เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการแฮ็ก ต่อมาครับ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้ในข้อแรกๆผมได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าชื่อของ Sombra นั้นมีความหมายว่า Shadow ในภาษาอังกฤษหรือว่าเงานะครับ ทีนี้ครับ ชื่อร้านขนมที่อเลฮันดาอยู่นั้นก็มีความหมายเช่นกันนะครับ ซึ่งผมได้เปิดเจอความหมายสองอย่างนะครับ ที่มีคนแปลเอาไว้ แบบแรกเลยก็คือร้านขนมปังแห่งหมอกควันนะครับ แบบที่สองเลยก็คือร้านขนมปังแห่งความมืดนะครับ ฟังดูเหมือนยูกิยังไงชอบกล แต่ผมเข้าใจว่าความหมายที่ตรงที่สุดนะครับของคำว่าที่เป็นชื่อร้านนะครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน คือคำว่า fog ซึ่งแปลว่าหมอกควัน เพราะงั้นน่าจะหมายถึงร้านขนมปังแห่งหมอกควันมากกว่า และเมื่อชื่อร้านและชื่อตัวละครนั้นมีความเกี่ยวข้องกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้มีคนเชียร์อเลฮันดามากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าด้วยชื่อร้านนี้ทำให้อเลฮันดานั้นนำไปหนึ่งคะแนนสำหรับการเป็นคนหรือ Omnic นะครับ ต่อมาครับในข้อที่ ห้า ครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆ Overwatch น่าจะส่วนใหญ่หรืออาจจะเรียกว่าทุกคนเลยก็ได้นะครับ ได้ดู short animation แล้วนะครับ ซึ่งในทุก short animation นั้นจะเห็นว่าฮีโร่นั้นถูกจับคู่กันเสมอนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น Widow และ Tracer ถูกจับคู่กันนะครับ รวมถึงมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงกับเนื้อเรื่องด้วยนะ มี Reaper กับ Winston ครับ ซึ่งก็เหมือนกันครับ จับคู่กันแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ เกนจิกับฮันโซครับ อย่างที่บอกนะครับในดราก้อนนะครับ ทีนี้ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ่อมีป้ายโฆษณาปรากฏออกมานะครับ น่าจะเป็นแคมเปญร่วมกัน อันนี้ผมอ่านเอ่อผมพูดแบบรวมๆเพราะผมอ่าน ตัวโฆษณานั้นไม่ออกนะครับ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะนะ แต่มีใจความว่าจะมีการเปิดตัวตัวละครใหม่ใน short animation นะครับ แต่เมื่อ short animation ตัวต่อไปถูกปล่อยออกมานั้น มันเป็น short animation ฮีโร่ซึ่งมี Soldier เจ็ดสิบหก คนเดียวที่เป็นฮีโร่ครับ ทีนี้ครับใครก็ตามที่ชอบในการคิดทฤษฎีหรือว่าจะเรียกว่าเดาก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะเขาก็พยายามจะหาข้อมูลกันว่าอะไรคือความหมายของคำว่าตัวละครใหม่ Soldier เจ็ดสิบหก เป็นตัวละครเก่ามาตั้งแต่ตอน Closed Beta คือตอนที่เกมเป็นตัวทดสอบอยู่เลยนะครับหรือว่าจะมีใครแอบซ่อนอยู่อีกหนึ่งคน ซึ่งนั่นก็แปลว่าทุก short animation นั้นยังคงมีสองคนเสมอเพียงแต่เรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเป็นใครนะครับ แต่ที่เราสามารถบอกได้ในตอนนี้นะครับก็คือใน short animation นั้นมีการพูดชื่อเอาไว้เพียงสี่ชื่อเท่านั้นนะครับหนึ่งเลยคือ Soldier เจ็ดสิบหก นะครับซึ่งเรารู้กันดีว่าเขาคือแจ็คมอริสันนะครับคนที่สองคืออเลฮันดาครับเด็กผู้หญิงตัวประกอบใน short animation ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีชื่อด้วยซ้ำนะครับสามเลยคือชื่อร้านนะครับสี่เลยคือชื่อของกลุ่มอาชญากรนะครับที่เอ่อ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นได้ต่อสู้ด้วยในตัวของ short animation นั่นเอง และเพราะเหตุนั้นครับทำให้ผู้คนจำนวนมากยังคงเชื่อว่าอเลฮันดานั้นน่าจะเป็น Sombra ซึ่งก็คือฮีโร่อีกหนึ่งคนที่จะถูกเปิดตัวใน short animation ฮีโร่เพียงแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีอีกคนอยู่ในนั้นด้วยเท่านั้นเอง ข้อที่ หก ครับ ในตอนที่เรายังไม่เห็นตัวละครที่ ยี่สิบสอง และยังคงเดากันว่า Sombra นั้นน่าจะเป็นตัวละครที่ ยี่สิบสอง นั้น นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็นเลยนะครับ จนกระทั่งเรารู้ว่า Sombra จะมาเป็นคนที่ ยี่สิบสาม ข้อมูลนี้ก็มีคนพูดขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าในฉากที่อเลฮันดานั้นกำลังจะกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจาก Soldier เจ็ดสิบหก แล้ว เธอวิ่งกลับมาพร้อมของที่แม่ฝากให้ซื้อครับ และวิ่งกลับมาอีกทีนึงนะครับ คือจากที่จะกลับบ้านนะก็เดินย้อนกลับมาครับ เพื่อหยิบโปสเตอร์ครับ เมื่อเธอฉีกโปสเตอร์ไป เราจะเห็นว่ามีเลข ยี่สิบสาม อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งนั่นก็ตรงกับตัวละครที่ ยี่สิบสาม ที่กำลังจะมาครับ ทำให้อเลฮันดาได้ไปอีกหนึ่งแต้มครับ กับการที่น่าจะเป็น Sombra ข้อที่ เจ็ด ครับ หลังจากที่มีการปล่อย Origin นะครับ หรือว่าคลิปที่บอกประวัติของไอนาออกมานะครับ ในนั้นเนี่ยได้มีรหัสลับซ่อนเอาไว้ครับ เป็นภาพกระพริบซึ่งมีอยู่ สอง ครั้งนะครับ โดยเจ้ารหัสนี้เนี่ยถูกเข้ารหัสคอมพิวเตอร์เอาไว้ครับ ซึ่งจะต้องใช้รหัสผ่านหรือว่าใช้โค้ดในการถอดรหัส และการถอดรหัสนั้นต้องใช้เลข ยี่สิบสาม ในการถอดนั่นเอง ซึ่งตรงกับตัวละครที่ ยี่สิบสาม อีกเช่นกัน ข้อที่แปดนะครับสืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้นี้นะครับข้อมูลนั้นถูกแปลออกมาเป็นภาษาสเปนในที่สุดนะครับหลังจากที่มีการถอดรหัสนะนะก็เอ่อมาเป็นตัวเลขมาตอนแรกนะครับก็เป็นเลขฐานสองแล้วก็เอาไปแปลนู่นนี่นั่นนะครับออกมาเป็นภาษาสเปนนะครับซึ่งผมแปลมาให้เป็นภาษาไทยนะครับว่าผู้ใดครอบครองข้อมูลผู้นั้นครอบครองอำนาจ โดยที่ทั้งสองรหัสนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะมันมีการกระพริบสองครั้งเพราะงั้นจะมีรหัสสองตัวนะครับเขียนประโยคเดียวกันก็คือผู้ใดครอบครองข้อมูลผู้นั้นครอบครองอำนาจแต่มันมีคำที่ไม่เหมือนกันอยู่ด้วยนะครับซึ่งถูกแยกเอาไว้ครับคือคำว่า som S O M B นะครับกับอีกอันหนึ่งเขียนว่า la ก็คือ R A ต่อมาครับในข้อที่เก้าครับสืบเนื่องจากข้อที่แล้วอีกทีหนึ่งนะครับพอมีคนเห็นการแยกชื่อแบบนี้ครับ S O M B อันหนึ่งกับ R A อันหนึ่งก็มีความสงสัยว่าถ้ามันเป็น Sombra จริงๆทำไมถึงไม่แยกเป็น S O M กับ B R A ได้ฝั่งละสามนะครับแล้วยังตรงกับการออกเสียงด้วย และความสงสัยนี้เองครับที่ทำให้เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งทฤษฎีครับว่าบางทีที่เขาแยกแบบนั้นเนี่ยนอกจากเขาจะบอกว่ามันคือ Sombra แล้วมันยังอาจจะพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครที่ลงท้ายด้วยตัว R กับ A เหมือนกันนะครับซึ่งนั่นก็คืออเลฮันดรานั่นเอง ต่อมาครับในข้อที่สิบนะครับหลังจากที่ตัวละครที่ยี่สิบสองหรือว่าแอนนาเนี่ยได้เปิดให้เล่นแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติครับที่ทีมสร้าง Overwatch นั้นมักจะทำคลิปออกมาเพื่อบอกข่าวสารกับผู้เล่นว่าพวกเขากำลังพัฒนาอะไรกันอยู่นะครับเหมือนกับตอนที่เราได้ข้อมูลของเอ่อตัวละครที่ยี่สิบสองนั่นแหละครับก็จะมีภาพหรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ให้เราสามารถเดากันได้เผื่อว่าใครมาไม่ทันนะครับตอนที่ตัวละครแอนนานั้นยังไม่ได้ปล่อยครับเราได้รู้ข้อมูลนะครับว่าเธอจะเป็น sniper สาย support นะครับก็เพราะวิดีโอนั้นมีภาพหลุดออกมาเช่นกันนะครับ และในครั้งนี้ครับทีมสร้างก็ยังคงไม่ลืมนะครับที่จะแอบใส่ข้อมูลเล็กๆเอาไว้ให้เราพอจะได้ข้อมูลของ Sombra เพิ่มกันแต่มันเป็นรหัสลับอีกเช่นเคย โดยรหัสนี้ครับขึ้นมาให้เราเห็นตอนที่มีการกระพริบหน้าจอเหมือนกับตอน Origin เลยนะครับคือเขาปล่อยตัว Origin ของแอนนามาก่อนนะครับแล้วก็ตัวของ Developer อันนี้เนี่ยออกมาทีหลังนะครับเพราะงั้นเนี่ยผู้คนจะรู้จะรู้มุกของทีมสร้างว่าเขา เอ่ออาจจะใส่อะไรเอาไว้ตอนภาพกระพริบนะซึ่งก็มีจริงๆครับแต่มาซับซ้อนกว่ากันมากนะครับมันเริ่มต้นจากการที่เป็นขีดๆเป็นบาร์โค้ดนะครับจากบาร์โค้ดเปลี่ยนมาเป็นตัวเลขศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งเอาไปเปลี่ยนเป็นสีขาวกับสีดำกลายเป็น คิว อาร์ code แล้วก็ไปอีกไกลเลยนะครับสุดท้ายครับก็กลายเป็นภาษาสเปนอีกเช่นกันนะครับซึ่งมีใจความว่านี่ยังง่ายอยู่หรือเปล่าสนใจฉันแล้วละสิฉันขอทำให้มันยากขึ้นอีกหน่อยละกันถึงแม้ว่าข้อมูลนี้จะไม่ได้อ่าไม่ได้ให้ข้อมูลที่ตรงๆกับเรามากนักแต่ที่ผมรู้สึกได้นะครับก็คือดูเหมือนว่าตัวละครที่กำลังใช้ระบบคอมพิวเตอร์เล่นกับเราอยู่นี้มีความขี้เล่นอยู่ไม่น้อยทีเดียว ในข้อที่สิบเอ็ดครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นในด่านของโดราโดนะครับลองหาดูครับในช่วงท้ายๆของเกมครับเราจะได้เข้าไปในโรงงานไฟฟ้าของลูเมริโคนะครับซึ่งที่หน้าจอครับจะมีเขียนอยู่ว่าโปรโตคอล Sombra ครับทำให้หลายคนเชื่อว่าเธอนั้นน่าจะเป็นแฮกเกอร์ครับและน่าจะเป็นฝั่งเดียวกันกับ Soldier เจ็ดสิบหก เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ฟังเสียงของ Soldier เจ็ดสิบหก ตอนที่เข้ามาที่โดราโดเขาจะได้บอกเลยว่าเขาไม่ไว้ใจเจ้าบริษัทนี้เลย และแล้วก็มาถึงข้อที่ สิบสอง ครับ ข้อสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือในเซิร์ฟเวอร์ พี ที อาร์ นะครับ ซึ่งทีมงานมักจะปล่อย patch ใหม่ๆออกมาให้ลองเล่นกันก่อนที่จะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟหลักนะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้มีไฟล์เสียงน่าสนใจครับ เพิ่มเข้ามาสำหรับหลายตัวละครนะครับ จะเรียกว่าทุกตัวละครเลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีความหมายว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับ หรือว่า something wrong อะไรพวกนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับก็คือถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ฉันรู้นะว่าอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้หลายๆคนคิดว่าตัวละครใหม่นี้ตัวละครที่ ยี่สิบสาม หรืออาจจะเป็น Sombra จริงๆนะครับ น่าจะมีความสามารถในการหายตัวหรือปลอมตัวได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆนั้นก็น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ โอเค ครบนะครับทั้ง สิบสอง ข้อนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลแบบเต็มๆนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปเก่าๆที่ผมพูดถึง Sombra ไว้ใน Overwatch Talk เช่นเดียวกันนะครับ ในพวกนั้นเนี่ยจะเต็มกว่า แต่ว่าก็จะมีหลายข้อที่ไม่ได้พูดถึงอย่างที่บอกครับว่าวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ก็คือ เอาที่มันกระจัดกระจายอยู่มารวบรวมกันนะครับ แล้วจะได้ฟังรอบเดียวให้ได้ครบทุกอย่างที่ผมสามารถบอกได้ในตอนนี้นะครับ ในอนาคตครับเราน่าจะได้เห็นในส่วนของ skill แล้วก็หน้าตาตัวละครกัน ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน น่าจะนับเดือนได้ ผมว่าไม่ไม่กี่เดือนนะครับ น่าจะได้เห็นกันเนาะ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องของ Sombra กันใหม่ หรือถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาผมก็จะมาบอกกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรผมรู้ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ